เวทีออตตาวาเดือด ไทยเปิดคลิปโชว์หลักฐาน ทุ่นระเบิดใหม่ ซัดกัมพูชาละเมิดอนุสัญญา เขมรประท้วงวุ่น ออตตาวาคืออะไร ทำไมต้องไปที่นั่น What is Ottawa Convention? ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า ออตตาวาในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงเมืองหลวงของแคนาดาโดยตรง แต่หมายถึงอนุสัญญาออตตาวา Ottawa Convention หรือชื่อเต็มคือ อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต และโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิดดังกล่าว ความสำคัญ อนุสัญญานี้มีผลบังคับใช้เพื่อห้ามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิด ซึ่งทั้งประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ต่างก็เป็นรัฐภาคีที่ให้สัตยาบัน และมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด การประชุม เวทีที่กำลังเป็นข่าว คือการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา ครั้งที่ 22 22nd Meeting of the States Party ซึ่งจัดขึ้นที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ใช่ที่ออตตาวาโดยตรง แต่ชื่อเวทีมาจากชื่ออนุสัญญา เจาะลึกความขัดแย้งในที่ประชุม The Diplomatic Clash ประเด็นที่ทำให้เวทีนี้เดือดระอุคือ การที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้นำทีมเข้าชี้แจง และเปิดโปงหลักฐานต่อที่ประชุม ต่อกรณีที่กัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดใหม่ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หลักฐานเด็ดของไทย การเปิดคลิปวิดีโอ ไทยได้นำคลิปวิดีโอที่ได้มาจากกล้องโทรศัพท์ของทหารกัมพูชาเอง มาเปิดต่อที่ประชุม ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวและการวางทุ่นระเบิด ยืนยันทุ่นระเบิดใหม่ ไทยได้ชี้แจงผลการตรวจสอบทางเทคนิคว่า ทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบจนบาดเจ็บถึง 7 นาย ซึ่งต้องสูญเสียขาไปนั้น เป็นทุ่นระเบิดชนิด PMN2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดที่ไม่เคยพบมาก่อนในพื้นที่ดังกล่าวทำให้เชื่อได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางขึ้นใหม่ ซึ่งถือเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน ข้อเรียกร้องของไทย ไทยได้เสนอให้ที่ประชุม จัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่เป็นอิสระ Fact Finding Mission เพื่อลงพื้นที่พิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลางและโปร่งใส โดยมีเลขาธิการสหประชาชาติเป็นผู้กำกับดูแล ปฏิกิริยาของกัมพูชา Cambodia's Response เมื่อไทยเปิดคลิปและชี้แจงหลักฐานอย่างหนักแน่นทำให้ผู้แทนของกัมพูชามีปฏิกิริยาอย่างรุนแรง การประท้วงวุ่น ผู้แทนกัมพูชาได้ประท้วงและพยายามขัดขวางการนำเสนอของไทยอย่างต่อเนื่อง โดยกล่าวหาว่าไทยกำลังใช้อนุสัญญาออตตาวาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อสร้างความกดดันให้กัมพูชา ปฏิเสธหลักฐาน ผู้แทนกัมพูชายังคงปฏิเสธหลักฐานที่ไทยนำเสนอ โดยยืนยันว่ากัมพูชาปฏิบัติตามอนุสัญญาอย่างเคร่งครัด ประธานสั่งปิดไมค์ความวุ่นวายสิ้นสุดลงเมื่อผู้แทนกัมพูชาพูดเกินเวลาที่กำหนดทำให้ประธานในที่ประชุมต้องสั่งปิดไมโครโฟน เพื่อให้กระบวนการประชุมดำเนินต่อไปได้ สรุปความสำคัญ การดำเนินการของไทยในเวทีออตตาวาในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจน ต่อประชาคมโลก ถึงความไม่สุจริต และการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งถือเป็นการยกระดับการจัดการความขัดแย้งชายแดน จากระดับทวิภาคี 2 ประเทศ ไปสู่ระดับพหุภาคี หลายประเทศและ UN เพื่อให้เกิดการตรวจสอบที่เป็นธรรม และเพื่อความปลอดภัยครับ จากสถานการณ์ที่เวทีออตตาวา คุณคิดว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง จะได้รับการจัดตั้งขึ้นตามข้อเสนอของไทยหรือไม่ครับ